ปวดเอวร้าวลงขาเป็นๆหายๆทำยังไงดีครับ อันนี้เขาเรียกว่าอาการของสลักเพชรจม มันเกิดจากการที่หลังล่างแล้วก็ก้นไม่แข็งแรงครับ หลังล่างแล้วก้นไม่แข็งแรงพอเวลาหลังล่างแล้วก้นไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะไปรั้งในส่วนที่มันไม่ใช่รับส่วนรับแรง นั่นก็คือเข่า จะมีอาการปวดเข่าด้วยใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะปวดข้างเข่าอ่ะ จะเสียดๆไม่ว่าจะเป็นข้างในเข่าหรือข้างนอกเข่าอ่ะ เพราะมันจะเกิดเป็นการผังเป็นผังผืดที่มันรั้งออกมา อันดับแรกเลยคือต้องหมั่นยืดคลาย ทั้งยืดคลายด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็อาจจะไปให้ทางแพทย์แผนไทยก็ได้ไปหาตามโรงพยาบาลที่เขามีแผนกแพทย์แผนไทยอ่ะหรือไม่มีแผนกนวดแผนไทย นวดโดยแพทย์แผนไทยกับนวดผ่อนคลายไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไอ้ตามร้านเนี่ยตอนนี้ทางสาธารณสุขเนี่ยเขาจะมีระบุอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าหน้าร้านที่เขาระบุว่านวดผ่อนคลาย อันนั้นน่ะไม่มีแพทย์แผนไทยประจำนะ ไม่มีแพทย์แผนไทยหรือผู้เชี่ยวชาญประจำนะครับ ก็คือเป็นหมอนวดที่ไปผ่านหลักสูตรในการสอนนวดจากวัดโพจากอะไรต่างๆมา แต่ถ้าเกิดเป็นที่บอกว่าเป็นนวดโดยแพทย์แผนไทยหรือนวดรักษาโรคอะไรพวกนี้อันเนี้ยก็คือจะมีแพทย์แผนไทยอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าในกรุงเทพหรือที่ไหนมีบ้างนะครับ อย่างของผมมันจะมีที่อภัยภูเบศรผมอยู่ปราจีนบุรีไงที่อภัยภูเบศรจะมีอยู่ก็อย่างเงี้ยจะเป็นสถาบันของเขาศูนย์ของเขาเนาะไปนวดอย่างเงี้ยจะดีกว่านะครับ พอเราไปนวดเสร็จปุ๊บการนวดเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ให้เขาไปแก้อาการหลักๆก่อน แต่ว่าเราอย่าลืมว่าเราไปนวดคลายสัปดาห์ละ1ครั้ง หรืออาจจะสัปดาห์2สัปดาห์ครั้งอย่างเงี้ยแต่ว่าเราทำให้มันปวดตึงมาตลอดในระยะเวลาทุกวันและทั้งวันด้วยใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นยืดคลายด้วย ผมแนะนำว่าให้ไปเข้าใน YouTube แล้วก็ search คำว่าวิธีการยืดสลักเพชรคลายอาการปวดสลักเพชรอะนะแล้วก็วิธีการเสริมกล้ามเนื้อ เพราะว่ามันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหลังล่าง แล้วก็กล้ามเนื้อก้นไม่แข็งแรงใช่ไหมล่ะฉะนั้นนอกจากเรายืดคลายแล้วเราต้องเสริมกล้ามเนื้อเขาด้วย พอเสริมกล้ามเนื้อเราต้องกินให้ดีด้วยนะ ไม่ใช่ว่ากินตามมีตามเกิดกินแค่ข้าวกะเพราไข่ดาวโง่ๆทุกวันแล้วก็หวังว่าจะมีกล้ามนะครับ กล้ามเนื้อมันจะสร้างมาซ่อมแซมไม่มีนะ ไปดูแลโภชนาการให้ดีด้วย